โอเคครับผมก็ต้องกล่าวสวัสดีนะผมไปด้วยทุกคนด้วยนะผมก็วันนี้พี่ก็อยู่ในเว็บ Good ไอ ดี Shop นะทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ ไอ ดี นะผมราคาหลักสิบนะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่มา ทุกคนนะผมมาดูกันนะทุกคนแล้ววันนี้นะผมพี่มีโค้ดมาแจกเหมือนเดิมนะทุกคนก็สำหรับใครอยากได้โค้ดนะผมเดี๋ยวเตรียมรอเลยนะทุกคนโอเคก็มาครับผมต้องสำหรับวิธีการสมัครง่ายๆนะแบบนี้นะผมทางด้านบนจะเป็น user นะครับผมมาที่สองจะเป็นรหัสผ่าน และมาที่สามนะผมก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านเหมือนเดิมนะทุกคนแล้วก็ ครับผมกดเข้าไปเลยครับ สำหรับแบบนี้นะผมก็มีอะไรให้เล่นเยอะแยะมากมายเลยนะทุกคนนี่ฮะ เดี๋ยววันนี้พี่พาไปดูในร้านโคตรคุ้มนะทุกคนก็วันนี้นะผม จะมาทุกคนนะผมมาเป็นดูเป็นอะไรดีวันนี้น้องๆอยากได้เล่นไอดีอะไรกันทุกคน อยากดูไอดีอะไรครับทุกคนนะเออเดี๋ยวเรามา ดูกันดีกว่าทุกคน โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาทุกคนนะผมมาดูเป็น ไอ ดี หัวค้างคาวดีกว่าทุกคน หัวค้างคาวดีกว่าทุกคนก็มาครับทุกคน มาเติมโค้ดกันก่อนครับผมขั้นแรกนะครับผมใครที่อยากได้โค้ดก็ รอนะครับผมใส่ไปเลยครับผม เนี่ยโอเคได้สิบนะทุกคน โอเคครับผม ใครได้เท่าไหร่คอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะใครได้กี่อ่านี่คอมเมนต์ด้วยนะคน แล้วก็เราวิธีการเติมเครดิตนะผมเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะครับ ก็ใครที่เติมของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วก็เอาลิงก์มาใส่ตรงนี้ครับผม โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็เติมมาเรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาจัดกันนะทุกคนนะไอดีหัวค้างคาวนะครับผมราคาเก้าสิบเก้านะครับผมแล้วก็ รายละเอียดสินค้าอยู่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนนะแล้วก็จะเป็นอันนี้ครับผม ไอดีหัวค้างคาวนะครับผม นี่ฮะการันตีหมัดนะผมลุ้นกล้ามทองนะครับผมการันตีดิอ่าการันตีปืนอัพเลเวลนะทุกคน ก็จากสามเก้าเก้านะผมเหลือเหลือเก้าเก้าอย่างเงี้ยทุกคนก็ จัดกันเลยครับผม เพื่อการไม่เสียนาฬิกาให้เสียเวลานะทุกคน ก็นี่ครับผมก็จะเป็น ไอ ดี แล้วก็ password นะครับผมแล้วก็เข้าระบบด้วยเฟซนะทุกคนไปดูกันดีกว่าครับผมใน ไอ ดี ครับว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนไปดูกันเลยครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้นะผมก็อยู่ใน ไอ ดี แล้วนะทุกคนนี่ครับผมก็จะเป็นหัวค้างคาวทุกคนหัวค้างคาวแล้วก็จะมีเสื้อ เสื้อไอ้สับปะรดนะทุกคนแล้วก็กางเกงนะผมจะเป็นกางเกงชุดนอนลายสก๊อตนะทุกคนแล้วก็หมัดจะเป็นหมัดอ่า เขาเรียกหมัดอะไรวะหมัดยูนิคอร์นนะผมแล้วก็มีหน้ากากใบหัวค้างคาวโคตรตึงนะทุกคน นะตึงจัดนะทุกคนแล้วก็ มีปืนอัพเลเวลเจ็ดนะผมให้คนได้ เอาไปแอคกับนะผมอัพคนอื่นด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะผมก็ ในอ่าเว็บนี้นะผมก็มีให้เลือกมากมายเลยนะทุกคนอาจจะได้ดีตึงกว่านี้ก็มีนะทุกคน เดี๋ยวผมก็ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับทุกคนนะเจอกันครับ